การันตีแล้ว มา อันนี้รอบที่27โอเค27กดปุ๊บคือออก27นะ ตัวละครมาจากไหนวะโอเคโอเคโอเค37 37 37อ๋อปวดคอ37 37ต่อกันเลยได้กันต่อกันเลยได้กันปวดคอเลย เท่าไหร่แล้วนะ37 47 47 40เฮ้ได้เลย57นะ57อันนี้57ใช่ไหมหรือ67อันนี้57หรือ67วะ ปวดหัวเลย อย่างน้อยก็เป็นอาวุธใหม่อย่างน้อยก็เป็นอาวุธใหม่ โอ้ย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 พยายามประหยัดให้ได้มากที่สุด โอเคอันนี้67ละ57โอเค <laughs> การันตีเหมือนเดิม จริงการันตีเหมือนเดิม soft pity เหมือนเดิมเลยนะไม่ต่างอะไรจากก่อนหน้านี้เลย โอเค อันนี้มีแววที่จะได้ สูงมากๆถ้าไม่ได้ก็แค่สวยนั่นแหละ นะ มา ขอละแล้วก็ขออันเดียวแล้วได้เลยแล้วกันนะขอร้องเลยจริงๆไม่ไหวแล้ว ปวดหัวกับ พวกอาวุธมาเยอะละ อันนี้67แต่อยู่ที่ว่าจะได้รอบที่เท่าไหร่ และจะมีมากกว่า1ชิ้นหรือเปล่า ขอละธนูนะ ขอธนูอย่างเดียว ธนู อันนี้กี่ชิ้นละ4ป่ะ ใช่4ก็เป็น51ไม่61 62 63 64โอเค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 65ยัง อันเนี้ยน่าจะมาละอันเนี้ยน่าจะมาละ ธนูไม่ยัง66แล้วนะ66แล้วอันนี้รอบสุดท้ายออกอันสุดท้ายเลยเหรอ แปลว่าอันนี้คือ67ครบ เม็ดที่10แล้วใช่ไหม เป็น What โอ้โหไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ โอ้ยคัน จะมีรอบไหนที่ผมแบบ จะได้สมหวังกับตัวเองบ้างไหมเนี่ย จะมีสักรอบไหม แม่งเอ้ยอย่างน้อยก็รู้ว่ารอบหน้าการันตีแล้วครับ มาตรฐานไม่เคยตกจริงๆคนนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับกำลังจะส่งใช่ไหมครับใช่แล้วครับตั้งแต่เริ่มดูพี่รู้สึกตัวเองโชคดียังไงไม่รู้ แล้วทำไมผมพี่ในความโชคร้าย ก็นั่นแหละเหลืออีกประมาณ55รอบก่อนจะถึง soft pity แต่ก็หวังว่าจะออกก่อน soft pity อาจจะยังไม่ใช่รอบนี้ โอ้ อย่างน้อยก็เอาของใหม่มาก็ได้ โอเคดาบใหม่ ยังพอคุยกันได้30อ๋ออย่างน้อยมันก็4ชิ้นนะแต่ หมายถึง3แต่แบบ ของเก่าทั้งนั้น 40 นานแค่ไหนแล้วที่ผมไม่ได้สุ่ม แบบออกเลย ตอนแบบ10หรือ20โลแรกเนี่ย นานแค่ไหนแล้วเนี่ย50ไม่เคยเหมือนคนอื่นเขา แม่งเอ้ย ผมเห็นคนอื่นเขาได้กันแบบ จังเลยผมก็อิจฉาเหมือนกันนะผมก็อยากได้นะเว้ยจริงๆ แต่ดวงมันไม่ให้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <sighs> ไงต่อเนี่ย60แล้วใช่ไหมโอเค60อยากมีโมเมนต์แบบนั้นบ้างเนาะใช่ใช่อยากมีฮะอยากมีมากเลย อยากมีแบบว้าวออกตั้ง2ชิ้นรวดอะไรอย่างเงี้ยนะอยากมีมาก แต่น่าจะยากแต่น่าจะยาก กี่ครั้งแล้วที่ผมสุ่มแล้วแม่งเป็นอย่างดวงแม่งก็เหมือนเดิมการสุ่มแม่งก็เหมือนเดิม <sighs> อันนี้ได้แล้วอันนี้การันตีแล้วมั้งเนี่ย การันตีแล้ว อยู่ที่ว่าผมจะได้อะไร <sighs> คือมันการันตีนะว่าผมจะได้1ใน2ชิ้นก็คือของ5ดาวที่เป็นเรทนั่นแหละ โอเคไม่ด้วยนะไม่ด้วยได้มาดีดีมากโอเคไม่รู้เลยแต่ออกก่อน soft pity ออกรอบที่62ออกก่อน3 roll อีกแล้ว ทำไมมึงไม่ออกก่อนแบบ10-20 roll ไม่เข้าใจเลย อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอางี้ดีกว่าตั้งแต่เสี่ยวนะย้ำว่าตั้งแต่ช่วงของเสี่ยว หูเถ่าอ่ะตั้งแต่ต้นของหูเถ่าจนตอนเนี้ยที่ผมสุ่มมาทั้งหอกทั้งอะไร ไอ้ที่เป็น soft pity แม่งออกก่อนแค่1 roll หรือไม่ก็2หรือไม่ก็3ไม่เกิน5 roll เลย โทษเท ไม่มีคำบรรยายจริงๆเลย แม่งเอ้ย ไอดีมันก็ดีเด็ดนะที่มันไม่ได้หลุด rate อะนะหมายถึงไม่ใช่แบบไปด่า แต่ก็แบบถ้าจะออก soft pity แบบก่อน soft pity ที่ช่วยออกก่อนแบบสัก10-20 roll ได้ไหม หลังๆนี่คือออกก่อน1 roll ออกก่อน2 roll ออกก่อนแบบ3 roll ไม่เกิน5 roll อะเท่าที่เห็น